EP 15 มีโยมถาม ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี อาจารย์ตอบ ก็ยังคิดจะเอาดี หวังจะให้เขาดีกับเรา หรือทำเพื่อมีสิ่งดีๆตอบแทน เอาชื่อ เอาหน้าตา นั่นยังไม่ใช่ความดีนะ ที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ ทำดีโดยไม่หวังว่าจะได้ดี คนดีเขาย่อมทำดีโดยธรรมชาติของเขา โดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ตนทำคือความดี ทำไมเป็นสุดท้ายก็ต้องทุกข์เพราะความดี ทำไมถึงทำดีแล้วไม่ได้ดี ทุกสิ่งทำเพื่อสละ ไม่ได้เอา เข้าใจผิดมันก็ถูกสิ เมื่อไหร่มีตัวจะเอาให้มาก ให้มี สะสมให้เยอะ เพื่อ ในบุญ วาสนา บารมี ในความดี ด้วยตัณหา ความอยาก มันต่างกัน การให้ การสละ จาคะ ให้ทาน จิตที่ให้ด้วยความบริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งใด เมื่อเกิดการให้ หรือสละ จาคะ ทาน จึงเกิดบุญ วาสนา บารมีเอง จากใจที่ไม่ยึดติด ต่างกันมาก ระหว่าง สละ หรือ ให้ หรือจาคะ หรือทาน แบบอยากจะเอาตามคิด ให้เพื่อแลกเปลี่ยน แต่ใจยังให้ไม่เป็น ให้เพื่อหวังจะเอาสิ่งใดต่อ หรือขอสิ่งใดตอบแทน จึงเกิดความอยาก หรือตัณหา พาจิตนี้สู่การเกิด ภพชาติมากมายก็พาไป ยิ่งขอภพชาติที่อยากก็มาก แต่การให้เป็นการละอัตตาวางได้ ให้ได้ ให้เป็น ภพชาติจะสั้นลง การให้สร้างด้วยใจที่ไม่ยึดติด หรือจะปฏิเสธเลยว่าไม่ทำบุญ ไม่ทำบาป ไม่มีกุศลบารมีเลย ก็สุดโต่งไป ในทุกสิ่งไม่มี เป็นความเห็นผิดไปอีกฝั่ง การให้เป็นสละเป็น จาคะเป็น ก็หลุดพ้นไปทุกขณะ แต่ถ้าให้ไม่เป็น ก็ติดอยู่สองฝั่ง ไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่ง ล้วนเป็นอุปทาน มีเจ้าของ หลงจะเอา เพื่อไปต่อชาติหน้า อีกฝั่งก็หลงปฏิเสธ ไม่มี ไม่ทำ บางคนให้พ่อแม่ ยังให้ไม่ได้ ไม่เคยให้ แต่มาให้พระได้ บางคนให้ได้แต่ครอบครัว ญาติ แต่ก็มีบางคน แม้แต่เศษอาหาร ยังให้หมาแมว ให้สรรพสัตว์ ยังทำใจไม่ได้เลย หวงห่วง ยึดกูของกู แม้แต่เส้นผมเส้นเดียว จิตสุดท้ายมันคือแรงดึงดูดมหาศาล ใจไม่เคยให้ใครอะไรใครเลย ให้สละ สิ่งของ เลือดเนื้อ วาสนา บารมี ของทิพย์ ของหยาบ ให้จนไม่มีใจหวงใดๆเลย แม้แต่ความโกรธ ความอาฆาต อารมณ์ในใจ ทุกสภาวะใดๆ ให้มันผ่านไปเอง ไม่เก็บมาทุกขัง ไม่หวงสิ่งใดๆเลย ใจก็เบา อิสระจากรูปนามเอง จะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราจริง เหนือบุญ เหนือบาป บาปเป็นของหยาบ แต่บุญเป็นของละเอียด เมื่อสละจากบุญบาปก็หลุดพ้นเอง ไม่ต้องมาถามอาจารย์ว่าควรให้ใคร ไม่มีใครนะ แต่ให้บ่อยๆ เพื่อตายไป ใจมันไม่หวงห่วงอะไร ภพชาติมันก็สั้นลง ใจมันจบ มันพอแล้ว แต่ให้เพื่อเป็นเศรษฐี เฮงเฮงรวยรวย ไม่เจ็บไม่จน เหมือนส่งเสริมยินดีพอใจให้มีการเกิด ให้เพื่อไปเกิดต่อ ไปเอาต่อ อีกหลายอสงไขยเลยนะ เราอธิษฐานกันมาเยอะมากแล้วนะ มหากรุณาคือโพธิจิต คือจิตที่มุ่งต่อการตรัสรู้ และหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อประโยชน์แก่ทุกภพภูมิ ไม่ใช่แค่ดีที่สุด หรือรักเมตตา หรือทำดีแต่หลุดพ้นจากการเป็นสรรพสัตว์ พ้นไปจากผู้โปรดและสรรพสัตว์ พ้นจากผู้ให้และผู้รับ ผู้ช่วยหรือผู้ทำลาย พ้นไปจากผู้ปลดปล่อย ผู้ติดหรือผู้หลุด ถ้ายังหลงเป็นอะไรอะไรอยู่ นั่นคือเส้นแบ่งเป็นกับดักผู้ข้องติด ในสังสารวัฏ ที่เธอคิดว่าเป็น แต่ทั้งหมดที่เธอเป็น ก็ยังเป็นแค่นักเดินทาง เป็นสรรพสัตว์ที่ยังติดข้องอยู่ใน 31 ภพภูมิ ถ้าเธอยังเป็นอะไรอยู่ ก็ยังช่วยใครไม่ได้ มีแต่สร้างกรรมทั้งทางดีและไม่ดี ให้เป็นได้แค่เพื่อนร่วมเกิด เพื่อนแก่ เพื่อนร่วมสังสารวัฏ บุญกุศล แม้นคำว่าบุญกุศล ก็หามีไม่ เพราะการที่เวทนยะบำเพ็ญธรรมและสร้างบุญกุศล โดยมุ่งหวังตั้งเอา เพื่อจะหวังสิ่งตอบแทน จะรองรับผลบุญตอบสนอง ยึดติดในผลบุญ จึงส่งผลให้ พฤติกรรมที่แสดงออก ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติของจิตเดิมแท้ หากเป็นเช่นนี้ ก็เป็นเพียงการปลูกสร้างเนื้อนาบุญ เพื่อยังผล ให้ไปเกิดเป็นเทพยดาบนสวรรค์ชั้นเทวภูมิ หรือผู้มีลาภสักการะ ในมนุษยภูมิเท่านั้น เพราะเป็นการกระทำเพื่อหวังผลบุญตอบแทน ผลบุญที่ได้รับจึงมีจำกัด เมื่อเสพบุญกรรมหมดสิ้นก็ต้องกลับลงมาเวียนว่ายต่อไป เปรียบได้ดัง การยิงธนูขึ้นฟ้า พอแรงหนุนส่งหมด ลูกธนูก็ตกลงมาฉันใดก็ฉันนั้น คำว่าบุญกุศล เป็นเพียงศัพท์ที่บัญญัติขึ้น เพื่อสร้างพื้นฐาน ในการทำความเข้าใจ ซึ่งที่จริงแล้วบุญกุศล เป็นสิ่งที่ไม่อาจเข้าใจได้ โดยอาศัยลายลักษณ์อักษร เพราะบุญกุศลเป็นพฤติกรรมธรรมชาติที่แสดงออกจากธรรมญาณเดิมอันบริสุทธิ์ เป็นพฤติกรรมเดิมที่สอดคล้องกับการสละ จาคะ ให้ หลักธรรมของฟ้าเบื้องบน บุญกุศลจะได้มา เมื่อกระทำอย่างไม่เสแสร้ง กระทำโดยไม่คำนึงถึงผลบุญ ที่จะได้รับ เดินตามมัชฌิมาปฏิปทา กลางเองโดยไม่มีเราบอก ส่วนจิตใจที่คิดแต่จะรอรับผลบุญตอบสนอง ล้วนเป็นจิตที่เกิดจากความเพ้อฝันทั้งสิ้น เพราะความเพ้อฝันจึงทำให้จิตเดิมแท้ธรรมญาณที่บริสุทธิ์ไม่สามารถปรากฏออกมา เพราะเวทนายะมีทิฏฐิ เห็นความแตกต่างกันระหว่างอริยะกับปุถุชน จึงมีคำว่าบุญกุศลเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจิตใจที่ติดยึดในผลบุญหรือติดในสิ่งไหน จึงเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง ก็ล้วนมาจากความไม่รู้ของเธอ